เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ เวลานี้ลูกๆทั้งหลายเห็นอารมณ์เห็นความรู้สึกไหม ที่เรา นะใช้ร่างกายนี้มาตั้งแต่เช้า เห็นอารมณ์เห็นความรู้สึกของตนเองไหม นะอะไรวิ่งเข้าอะไรวิ่งออกได้เห็นหรือเปล่า นี่นะ เป็นการตรวจสอบนะคะสติของเรา ถ้าเราเห็นตรงนี้บ่อยๆเนี่ย เราได้ตรวจสอบสติของเรานั่นเองนะคะ เมื่อเราตรวจสอบสติหรือจิตของเรา ว่ามันอยู่ข้างในเนี่ย อยู่หรือเปล่าเนี่ยก็คือจะเห็นสิ่งที่มันผุดขึ้นมาจากร่างกายและจิตใจนะ ความคิดเราคิดอะไรขึ้นมาเรารู้ทันมัน นะ จะคิดดีก็รู้ทัน จะคิดไม่ดีก็รู้ทัน อารมณ์เบิกบานก็รู้ทัน แค่นี้แหละ พอเรารู้ทันนี่นะ เราก็สามารถจะยับยั้งชั่งใจนะคะ ถ้าเป็นเรื่องไม่ดี เรื่องโศก เรื่องเศร้า เรื่องผิดหวังที่จะทำให้เราออกปากไป ได้ยินคำพูดอะไรเข้ามาแล้วนะ พุ่งออกจากปากไปเลยนี่ก็สร้างปัญหาให้เจ้าตัวเลยนะ <laughs> มันจะไปนะกระเทือนจิตใจของคนฟัง เราจะต้องแก้ปัญหาตามมาอีก แทนที่เรื่องที่เราทุกข์ๆอยู่นั่นนะมันจะหายไป นะ พออยู่กับคนหมู่มาก เขาพูดอะไรมาไม่ถูกหู พออารมณ์เรากำลังเศร้าหมอง พอเราพูดโพล่งออกไปเนี่ย เราจะต้องรับผิดชอบคำพูดนะ นี่นะ นี่แหละเขาเรียกว่านะ ให้เราต้องทันความนะคะ พูดไปโดยไม่คิด เรียกว่าเราไม่ทันความคิดนะ เมื่อเราไม่ทันความคิด มันก็จะทำให้เราได้สร้างปัญหาเรื่อยๆ สร้าง สร้างสังขารนั่นเอง สังขารใดๆนะคะ ผุดขึ้นมานะ สัญญานะคะ สัญญาใดๆผุดขึ้นมา แล้วก็คิดต่อเป็นสร้างสังขารใหม่ จะเรื่องดีเรื่องร้ายนะคะ เรื่องดีเรื่องชั่วอะไรทั้งหลาย เรื่องเขามั่ง เรื่องเรามั่ง เรื่องบุคคล เรื่องเหตุการณ์อะไรผุดขึ้นมา แล้วก็สร้าง สร้างสังขารต่อ คิดต่อนั่นแหละ นี่แหละทำให้เราทุกข์ เราอยู่ดีๆ ถ้าเราไม่คิดมันก็ยังไม่ทุกข์นะ จิตใจเราก็ยังรับทราบอากาศขณะนั้น ลมเย็นๆพัดมาแล้วก็รู้สึก ความร้อนความเย็นความอะไรกระทบผิวกายก็รู้ จิตใจคิดอะไรก็รู้ ถ้าเราไม่คิดนะ จิตใจอะไรผุดขึ้นมาเราก็จะรู้ทันมัน ทีนี้พอเราไหลไปกับโลก ไหลไปกับเรื่องที่เราได้ยินได้ฟังได้เห็น ไหลดึงไปเนี่ย พอสิ่งที่ข้างในจิตใต้สำนึกมันผุดขึ้นมาเราจะไม่เห็น พอไม่เห็นเราก็สร้างสังขารใหม่ เพราะเรา ในจิตใต้สำนึกมันจะไหลไปเรื่อยๆนะคะ จิตสำนึกก็ส่งออกไปข้างนอก จิตใต้สำนึกก็ทำงานของมัน มันจะบันทึกทุกอย่างที่มันผุดขึ้นมา อะไรผุดขึ้นมามากระทบตาหูจมูกลิ้นแล้วมันจะสั่งสร้างสังขารใหม่ เจ้าตัวก็จะสะสมสังขารใหม่เหมือนเหมือนว่าไปยืมหนี้ยืมกู้หนี้ยืมสินใหม่อยู่เรื่อยๆ อันเก่าก็ไม่ได้ชำระหนี้ใหม่ก็มาอยู่เรื่อยๆนี่แหละเพราะเราไม่มาอยู่กับลมนั่นเอง แค่อยู่กับลมตรงนี้นะคำตอบของมัน ไม่ต้องหาเหตุหาผลอะไร พออะไรเข้ามากระทบหรืออะไรผุดขึ้นมาจากจิตใต้สำนึกมารู้ลมมารู้ลมตลอดเวลา มันจะชำระสะสางให้เราได้อย่างดีเลย ลมหายใจนั่นแหละจะพาเข้าไปนะคะจัดการสิ่งที่มันผุดขึ้นมานะความคิดสัญญาเก่าๆผุดขึ้นมาเนี่ยลมหายใจจะไป คลีนให้จะไปจัดการให้ทำให้จิตของเราไม่ นะสร้างสังขารใหม่ไม่โกรธไม่ นะน้อยใจอึดอัดขัดเคืองหรือไม่มีปฏิกิริยานั่นเองอยู่กับลมแล้วมันจะเป็นความว่างตลอดเวลาเลย ลมจะไม่มีรูปรสกลิ่นเสียงนะ ยังมีประโยชน์คือมีออกซิเจนนะคะอยู่ในลมหายใจเข้า เป็นพลังงานกระปะเป็นพลังงานออกซิเจน ซึ่งจะไปทำให้ร่างกายมันแข็งแรงเพราะว่า ร่างกายจะมีของเสียอยู่คือเลือดดำ เวลาร่างกายใช้มาแล้วแล้วเลือดมันจะดำเพราะว่าจะมีคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ในเลือดนั้นจะมีสารอะไรทั้งหลายเจือปนในอาหารน้ำอากาศอะไรทั้งหลาย ทีนี้พอนะเราสูดลมเข้าไปมันจะไปทำปฏิกิริยาเลือดดำเนี่ยนะ ไปขับของเสียออกจากเลือดดำนะ ออกซิเจนจะไปฟอกเลือดดำจากคาร์บอนไดออกไซด์มันจะขับออกมาแล้วก็ออกซิเจนเข้าไปแทนที่ พอเลือดดำกลายเป็นเลือดแดงก็ส่งไปเลี้ยงร่างกายนั่นแหละ ลมหายใจมีมากมายปฏิกิริยาของลมหายใจ ทั้งดูแลนะร่างกายภายนอกขันธ์ที่หนึ่งนี่แหละ นะที่มันประกอบได้ด้วยลมดินน้ำลมไฟ แล้วก็ ไปชำระจิตชำระใจข้างในให้จิตอุเบกขาวางเฉยเวลาเกิดเวทนาอะไรขึ้นมามันจะเกิดอุเบกขาวางเฉยนั่นเองมันจึงจะทำให้เจ้าตัวเจ้าเรือนนะหลังนี้ นะเจ้าของขันธ์ห้านี้นะเข้าสู่ความอิสระจากทุกข์มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ทำบ่อยๆทำเป็นประจำนะคะก็คือให้มีสติอยู่กับลมเข้าออก แข่งอะไรก็ไม่มีประโยชน์เท่านะจิตและสติไปแข่งลมหายใจนะคะว่าลมหายใจออกแล้วรู้ไหมรู้ทันไหมลมหายใจเข้ารู้ทันไหมนี่นะ พออยู่กับลมแล้วมันจะรู้ทันความคิด เราคิดดีขึ้นมามันก็รู้ทันมันก็จะไม่ปรุงแต่งแล้วมันจะดับไป นะคิดโศกคิดเศร้าคิดน้อยใจนะมันรู้ทันแล้วมันจะไม่ปรุงแต่งว่าจะไปโศกต่อเรื่องอะไรเศร้าเรื่องอะไรมันก็จะดับไป นะเรื่องผิดหวังเรื่อง หาเหตุไม่เจอนะจะเป็นเรื่องบุคคลเหตุการณ์สถานการณ์ถูก นะกัดย่ำยีนะ ถูก ทำร้ายจิตใจมาและร่างกายมา พอมัน มีอะไรผุดขึ้นมาเราก็รีบมาที่ลมมันก็จะไม่สร้างสังขารใหม่มันช่วยตรงนี้นะ ไม่ว่าร่างกายและจิตใจมันก็จะดีไปพร้อมๆกันนั่นแหละจิตใจก็จะยอมรับจะอุเบกขาวางเฉยพออุเบกขาวางเฉยมันจะไปมีผลต่อร่างกายนะ กายที่ป่วยๆอยู่ออกซิเจนไปฟอกธาตุฟอกขันธ์จิตจะไม่ปรุงแต่งต่อก็ไม่สร้างสังขารใหม่ร่างกายมันก็จะหายป่วย มากขึ้นมากขึ้นนั่นเองนี่นะเป็นลักษณะของการทำงานของลมหายใจถ้าเราเข้าใจตรงนี้นะคะ นะลูกจะไม่ ไม่งอแงเรื่องการเจ็บปวดนะคะความเจ็บปวดหรือทุกเวทนาที่เกิดขึ้น ลูกจะผ่านไปด้วยดีนะคะจะผ่านไปด้วยดีฉะนั้นเวลาอยู่กับลมหายใจจะทำให้เรามีสติสัมปชัญญะอยู่ในร่างกายและจิตใจเสมอ นะสัญญาอะไรเก่าๆผุดขึ้นมามันจะไม่สร้างต่อมันจะดับไปทุกครั้งสัญญามากมายข้ามภพข้ามชาติจะเป็นสัญญาดีสัญญาร้ายก็คือเรื่องราวทั้งหลายในเองสัญญาก็คือเรื่องราวที่เราทำไว้ ทำไว้กับบุคคล เหตุการณ์สถานการณ์ นะทำไว้กับบุคคลก็อย่างเช่นโหดร้ายนะไปฆ่าไปแกล้งไปเอารัดเอาเปรียบนะทำลายชีวิตทรัพย์สินเขาทำให้เขาเดือดร้อน หรือมือไวไปลักเล็กขโมยน้อยลักใหญ่ขโมยโต หรือไปคอร์รัปชันไปฉ้อราษฎร์บังหลวง อะไรก็แล้วแต่ทำหน้าที่อะไรอะไรถ้าเราไม่ซื่อสัตย์มันก็ทำชั่วได้ทั้งนั้นแหละ ใจเร็วก็คือนะไปมี นะประพฤติผิดในกามนะไม่ซื่อสัตย์ต่อคู่ตนเองไม่ซื่อสัตย์ต่อคนอื่น ปรารถนาเสพกามก็เอาดังใจนะคะไม่ได้ก็ฆ่าแกงกันอย่างเงี้ย มันก็เป็นเรื่องที่ สะสมสังขารใหม่นะคะ พวกนี้สิ่งเหล่านี้แหละมันจะผุดขึ้นมาให้เราเห็น โหดร้ายมือไวใจเร็วพูดปด การพูดปดพูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อถ้ามันผุดขึ้นมา เรามากลับมาที่ลมมันก็จะไม่สร้างสังขารต่อนะคะกลับมาที่ลมสูดลมปล่อยลมสูดลม แม้แต่วิญญาณทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนะคะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะวิญญาณอะไรก็แล้วแต่ไปกระทบ นะรูปรสกลิ่นเสียงภายนอกมากระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจก็มา มันจะเกิดเวทนาขึ้นมาพอมันเกิดขึ้นมาแล้วเรารีบมาที่ลมอะไรผุดขึ้นมารีบมาที่ลมแค่นี้แหละสูดลมปล่อยลมสูดลมปล่อยลม ขยันเขมวท้องขยันยืดตัวขึ้นขยันยกไหล่ ร่างกายนี่นะ นะปรับได้ยืดได้ตามปกติให้มันอยู่ในลักษณะสมดุล จิตใจของเราฝึกอุเบกขาวางเฉยแล้วลูกก็จะเข้าใจการทำงานของลมหายใจ จะไม่สร้างสังขารใหม่จะอิสระจากทุกข์แน่นอนสัญญาอะไรผุดขึ้นมาก็ดับไป ทั้งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเกิดดับเกิดดับลูกก็จะไม่สร้างของใหม่ขึ้นมาก็จะชำระหนี้เก่าไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอชำระหนี้เก่าไปแล้วเนี่ยณวันหนึ่งมันหมดแล้วเราก็จะอิสระจากทุกข์นะร่างกายก็จะปลอดภัยไม่เจ็บไม่ป่วยไม่มีอุบัติเหตุไม่มีอะไรเกิดขึ้นจิตใจก็จะอุเบกขาวางเฉยไม่คิดเล็กคิดน้อยไม่ไปปรุงแต่งเอาเรื่องราวคนอื่นมาคิดมาปรุงแต่งลูกก็จะอิสระจากทุกข์นะ แค่ลมหายใจสูดลมปล่อยลมสูดลมปล่อยลมเสมอแค่นี้เองนะลูกลองฝึกดูนะคะ มันไม่มีอะไรที่จะยากเกินไปนะอยู่ที่เราตั้งอกตั้งใจมีอิทธิบาทสี่นะคะมีสัมมาประธานสี่นะคะมีโพชฌงค์เจ็ดมีอริยมรรคมีองค์แปด <coughs> มี อินทรีย์ห้าพละห้านะรวมแล้วโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดมันจะทำให้ลูกอิสระจากทุกข์ได้ นะคะลมหายใจเป็นเครื่องมือนะคะพาให้เราเข้าสู่ความ ว่างจิตว่างจิตอิสระจิตนิพพานค่ะ